ทั่วประเทศก็มีฝนฟ้าหนักไม่แพ้กันอย่างเช่นที่ระยองคุณผู้ชมครับระยองเนี่ยหลายพื้นที่น้ำยังไม่ลดและหนักกว่ากรุงเทพนะครับบางพื้นที่น้ำท่วมสูงเกือบสามเมตรครับ
ระดับน้ำความสูงประมาณสองเมตรกว่าถึงสามเมตร มิดหลังคาวัด
วัดเก่าท่าเรือ
วัดเก่าท่าเรือเปลี่ยน
ตัวไปแล้วก็จะเจอลิงหลังไม่เจอเลย
น้ำแรงไปบางช่วงครับแรงไปบางช่วงครับน้ำมันสูงไหมหลวงพี่
เมตรกว่า
อ้าวแล้วทำไมมันมิดหลังคาเลยวะเนี่ย
ไม่มิด หมาระวังพ่อไม่เมตรกว่าแล้ว
ยืดยืดถึงแล้ววะ
โอ้โหดูสิฮะคุณผู้ชมครับน้ำท่วมสองเมตรกว่าเกือบสามเมตรครับนี่เป็นคลิปล่าสุดนะครับที่กู้ภัยสว่างกตัญญูจันทบุรีพร้อมกับทีมเรือเข้าไปช่วยเหลือพระลูกวัดวัดเก่าท่าเรือที่บ้านท่าเรือแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับคือพระคุณเจ้าเนี่ยอยู่ตรงนั้นเพราะอะไรฮะหนีตายจากน้ำท่วมขึ้นไปอยู่บนหลังคาศาลาวัดนะฮะ เหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆสองทุ่มที่ผ่านมานี่เองนะครับนั่นแปลว่าระดับน้ำที่ระยองตอนนี้น่ากลัวมากครับ ขณะที่ช่วงสามทุ่มที่ผ่านมา ไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาครับบ้านเรือนประชาชนจำนวนมากถูกน้ำท่วมสูง พี่น้องไม่สามารถออกจากบ้านได้ครับการจราจรทุกเส้นทางถูกตัดขาดหมดมีเพียงเรือเท่านั้นที่จะเข้าไปได้อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะ บางจุดเนี่ยน้ำเชี่ยวด้วยเรือก็เข้าไม่ได้เหมือนกันคาดว่าตลอดคืนนี้ทั้งคืนครับเจ้าหน้าที่ทำงานอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านพยายามอพยพออกมาจากพื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเกิดว่าใครติดค้างอยู่นะฮะ แจ้งทีมข่าวของเรามาได้นะครับข่าวช่องวันครับสำนักข่าววันนิวส์นะครับเราพร้อมที่จะประสานต่อนะครับ ขอย้อนกลับไปช่วงเช้าที่ผ่านมาหน่อยมันมีภาพเหตุการณ์สุดระทึกคุณผู้ชมดูนี่ฮะ นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนสายสำนักทองกระเฉดที่ระยองครับ ที่เห็นอยู่นี้ รถสองแถวรับส่งนักเรียนติดอยู่ท่ามกลางมวลน้ำป่าที่ไหลอย่างรุนแรงรถดับไปต่อไม่ได้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือแบบเร่งด่วนเพราะมีนักเรียนติดอยู่เก้าคน นักเรียนติดอยู่เก้าคนอยู่ในความตื่นตระหนกนะฮะเพราะว่าน้ำแรงจริงๆเขาก็กลัวว่าเขาจะไม่รอด การช่วยเหลืออย่างที่เห็นเป็นไปอย่างยากลำบากเจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกมัดตัวรถตรึงไว้กับเสาไฟ ใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะฮะรอให้กระแสน้ำลดลงถึงจะช่วยเหลือทุกคนได้อย่างปลอดภัยครับ คุณผู้ชมฮะคลิปที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้คือมีนักเรียนบางคนเนี่ยเขากลัวเขาก็พยายามลงจากรถพอลงปุ๊บน้ำพัดเลยทุกคนต้องตะโกนอย่าลงอย่าลงอยู่บนนั้นดีแล้วครับนี่ฮะแล้วสุดท้ายเก้าชีวิตปลอดภัยนะครับ อีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับสี่โมงเย็นที่ผ่านมาที่แกลงระยองเหมือนกันพื้นที่นี้น้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือประชาชนที่ติดอยู่ในบ้านและที่เห็นอยู่นี้มีผู้หญิงท่านหนึ่งฮะนอนป่วยติดเตียงกู้ภัยเนี่ยเข้าไปอุ้มออกมาด้วยความทุลักทุเล ขณะที่อีกหนึ่งเหตุการณ์ครับมีกู้ภัยอีกหนึ่งท่านโดนกำแพงบ้านพังถล่มทับติดอยู่ในน้ำ อาสาสมัครที่อยู่ในพื้นที่ก็รีบช่วยเหลือ ซี พี อาร์ แล้วก็ประสานรถฉุกเฉินให้มารับตัวอย่างเร่งด่วนนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการรักษาต่อไปนะฮะ คุณผู้ชมครับที่ระยองยังไม่หมดนะฮะ มีอีกหนึ่งเหตุการณ์รถตู้ รถตู้ดูฮะ มันกำลังจะจมน้ำ จมไปแล้วครึ่งคันแล้วในรถตู้ถามว่ามีคนไหมนี่คือรถตู้รับส่งนักเรียนมีเด็กอยู่สิบสองคนคุณผู้ชม นี่คือพื้นที่ตำบลตะพงอำเภอเมืองระยองครับ น้ำพัดรถตู้ไปเจ้าหน้าที่ก็รีบพลเมืองดีก็รีบช่วยกันดันช่วยกันผลักรถตู้ให้ขึ้นมาจากน้ำเอาเชือกมาผูกตรึงไว้กับเสาไฟแล้วดูครับการช่วยเหลือน้องๆค่อยๆอุ้มกันมาทีละคนทีละคน สุดท้ายสิบสองชีวิตปลอดภัยทั้งหมดนะครับโอ้โห เอาต้องขอบคุณพลเมืองดีขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยนะครับที่ตอนนี้เชื่อว่าทำงานกันแบบยากลำบากเพราะว่าฝนยังตกน้ำยังท่วมหนักอีกหลายพื้นที่ครับ กรุงเทพของเราเองตอนนี้ก็ตกหนักมากๆนะครับคุณผู้ชมครับส่งข้อความมาคุยกันได้นะครับว่าแต่ละพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรแล้วก็ระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้